เน็ตมายังคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้านะคะ ช่วงเช้าวันนี้กับวันอังคารนะคะ ลูกค้าจะเข้ามากันหรือยังเอ่ย เดี๋ยวเช็คก่อนเช็คเรตติ้งแป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาตเช็คเรตติ้งสักครู่นะคะ ลูกค้าจะมากันหรือยังนะคะ ลูกค้าจ๋าสวัสดีช่วงเช้ากันด้วยนะคะ อ่ะลูกค้าจ๋าใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ลูกค้าจ๋าเปิดให้แบบว่าเปิดเพจเนาะลูกค้าจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่เข้ามาแล้วนะคะ ลูกค้าจ๋าสวัสดีลูกค้าทั้งสองท่านทั้งห้าท่านนะคะ ลูกค้าจ๋าสวัสดีลูกค้าทุกท่านจ้า เอามาค่ะมาค่ะ พบกันเช้านี้นะคะ กับบรรยากาศที่สดใสนะคะ ลูกค้าจ๋ารายการวันนี้ค่ะ เป็นงานกางเกงคอตตอนคุณผู้หญิงเด้อลูกค้า ใครที่ตามหาเนื้อผ้าคอตตอนนะคะ ขอแนะนำเป็นงานตัวนี้ได้เลยจ้ะราคา สี่พัน บาทนะคะ ลูกค้าจ๋าต้นทุนของเขาประมาณการ สี่สิบ บาท ตัวนี้จะเป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต ซี ไอ หรือว่าน้องปลากระเบนนั่นเอง ตัวนี้แก๊ปค่ะ ลูกค้าจ๋าแก๊ปเป็นลายลายแบบว่าเหมือนลายผ้าไทยเลยสีดำสวยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้า สี่สิบ บาทเท่านั้นจ้า สวัสดีลูกค้าทั้งเก้าท่านนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้โอนาวีค่ะ สีดำโอนาวีจ้า ลูกค้าสีดำโอนาวีสวยๆ เนื้อผ้าเป็นเนื้อผ้าคอตตอนนะ ลูกค้าเรื่องทรงขาจะมีคละมาให้นะคะ จะเป็นกระบอกเล็กนะคะ ลูกค้ากระบอกใหญ่นะคะ ลูกค้าหรือจะเป็นขาเดฟก็มีมา ตัวนี้เป็นสีเทาค่ะของทอมมี่ สีสีครีมเออเข้ากับลงสีเทากับสีครีมเนาะ <laughs> อ่ะสีครีมค่ะของทอมมี่ค่ะ ลูกค้าสวยๆแบบนี้นะคะ ห้ามพลาดกันเลย ใครที่ตามหากางเกงคุณผู้หญิงนะคะ ผ้าคอตตอนแนะนำได้เลย ตัวนี้แก๊ปจ้า แก๊ปเป็นเอวเอ่อเป็นขาค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นขาแบบนี้เหมือนทรงขาเดฟ แต่ว่าลูกค้าเอาไปรีดนะ แนะนำให้เอาไปรีดนิดนึงนะคะ ลูกค้าจ๋าเพราะว่าของเขาเป็นเนื้อผ้าคอตตอน เวลาที่เราหยิบใส่หุ่นใส่ไม้แขวนขึ้นมานะคะ ลูกค้าจะอาจจะเห็นไม่ชัดเพราะว่าเนื้อผ้าคอตตอนแนะนำลูกค้าไปรีดนิดหนึ่งนะคะ ตัวนี้ของ Forever ค่ะวิลายเก๋มาก เป็นลายคล้ายๆเหมือนงานผ้าเช็ดหน้าเลยนะ ลายแบบเนี้ยแล้วเป็นโทนสีแบบสีน้ำเงินสวยๆด้วยนะคะ ใครชอบแต่งตัวสไตล์นี้นะ ก็แนะนำได้เลยนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีคุณพ่อสมหมายด้วยนะคะ คุณพ่อคะน้ำท่วมไหมเอ่ยลูกคุณพ่อคะสารคามเป็นยังไงบ้างนะคะ อ่ะตัวนี้บานาน่านะคะ ลูกค้าสีดำบานาน่านะคะ แนะนำเลยค่ะ สี่สิบ บาทเท่านั้น ต้นทุน สี่สิบ บาทเท่านั้น ใครที่เข้ามาแล้วลูกค้าจ๋าฝากกดไลค์ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้โอนาวีจ้ะ โอนาวีเป็นลายตรงแบบนี้ หรือว่าจะลายแบบเฉียงๆก็ได้นะ เป็นโทนสีขาวน้ำเงินนะคะ ลูกค้าจ๋าโทนประมาณนี้นะคะ เขาจะมีดีไซน์แบบว่าเป็นกระดุมข้างหน้าแบบนี้ด้วยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบประมาณนี้เลยนะคะเป็นอีกหมวดที่แนะนำนะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ตามหางานกางเกงคอตตอนคุณผู้หญิงของเรา มาแล้วมาแล้วกับแบรนด์ลีของเราค่ะ ตัวนี้แต่ว่าตัวนี้ไซส์ใหญ่นิดนึง ขอคนอวบนิดนึงนะคะ ลูกค้าถ้าใครที่สนใจนะ ตัวนี้ขอคนอวบนิดนึงนะคะ หรือว่าจะประมาณไซส์ L ก็ได้นะคะ อันนี้มือหนึ่ง อ๋อ นี่ไงนะคะ ป้ายของเขานะคะ เป็นเหมือนมือหนึ่งเลย ขอไซส์ใหญ่นิดนึงนะ ลูกค้า สิบห้าจุดแปดหก เป็นเงินไทยเท่าไหร่เนาะนะคะ ลูกค้าจ๋า
แปด
เท่าไหร่คะ กล้วยค่ะ
ถุงดำประมาณสามสิบห้าบาท
อ่ะ อ่ะ ประมาณนี้
สามร้อยห้าสิบห้า
สีดำ สีดำของนูติกาจ้ะ
ห้าหกร้อย
สีดำ สีดำของนูติกาค่ะ เรื่องทรงขามีคละนะ กระบอกเล็กกระบอกใหญ่ค่ะ ขาม้าขาบานมีคละมา มือหนึ่งอีกแล้วนะคะ ป้ายห้อยมือหนึ่งอีกแล้วจ้า สี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ ต้นทุน สี่สิบ บาทเท่านั้น กระสอบนี้ราคาเพียง สี่พัน บาทค่ะลูกค้า สนใจ ซี เอฟ เข้ามาได้เลยนะคะ บานาน่าจ้ะ เฮ้ย ตัวนี้เล่นโทนสวยอ่ะลูกค้า เดี๋ยวให้ดูด้านข้าง เขาเล่นโทนแบบนี้ เขาเล่นโทนแบบนี้ลูกค้า เป็นสีกากีใช่ไหมคะ แล้วก็ตัดด้วยสีขาวแบบนี้อ่ะลูกค้าจ๋า แนะนำนะ กระสอบนี้ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ซี เอฟ เข้ามาได้เลยนะคะ อะไรนะคะ
นาย
นายเวทค่ะ ลูกค้าจ๋า สีดำเด้อ สีดำของนายเวท
ผิดยังไงขออภัยด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ถ้าออกเสียงผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะ อุ๊ย เสียงสำเนียงมาชัดเลยนะคะ อ่ะ ตัวนี้ขอไซส์ใหญ่นิดนึง ใครชอบไซส์ใหญ่นะคะ แนะนำได้นะสำหรับตัวนี้นะคะ ลูกค้าสวยๆนะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ ซี เอฟ เข้ามาได้เลยนะคะ พูดคุยกันเข้ามาได้นะ ลูกค้าที่อยู่ในไลฟ์ตอนนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าอยู่จังหวัดไหนกันบ้างนะคะพูดคุยกันเข้ามาได้นะคะ ลูกค้าสอบถามเข้ามาได้เลย สินค้าของบัคเรามีหลายรายการนะคะ
ลีค่ะ
ลีมาอีกแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ลีจ้าสีน้ำตาลไหมคะ หรือว่าสีเปลือกมังคุด อ่ะ ได้นะคะ เลือดหมูเอาอีกแล้วนะ
หรือเปลือกมังคุด
หรือเปลือกมังคุด อ่ะคนเถา
เขาเรียกอะไรเอ่ย
คนเถากะสิเอิญเปลือกมังคุดนะคะ
ถ้าคอมเมนต์มาได
คอมเมนต์มาได้นะลูกค้าบางทีเริ่มจะตีกันเรื่องสีแล้วนะคะอ่ะขอลายลายสก๊อตแบบนี้บ้างก๊อตเล็กๆแบบนี้บ้างนะคะก๊อตเล็กๆแบบนี้ก็ สี่สิบ บาทจ้าลูกค้าจ้าสนใจนะคะ ซี เอฟ เข้ามาได้นะคะรับเป็นกระสอบนี้ก็ได้หรือกระสอบใหม่ก็ได้จ้าบานาน่าจ้าวิลายสวยอ่ะแล้วเป็นขาทรงเดฟด้วยนะคะ
ล็อก
อะไรคะ
ล็อก
ลอฟก็มา ป้าด
ควรพี่นางออกเสียง F ให้ชัดด้วย
ลอฟค่ะ ลอฟค่ะลูก อุ้ยอันตากล้องบอกว่าน้ำลายฟุ้งเลย
โค้งแปลว่าอะไรคะ
<laughs> แปลเป็นไทยใช่ไหม
พุ่ง
พุ่งเลยนะคะอ่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วนะคะสวัสดีกันอีกรอบด้วยนะคะพบกันกับช่วงเช้าค่ะลูกค้าห่างหายกันไปนานนะคะวันนี้มาไลฟ์ให้ลูกค้าได้เห็นหน้าเห็นตานิดนึงเดี๋ยวลูกค้าจะลืมกันนะคะลูกค้าจ๋ากับหมวดนี้
เหรอคะ ซาร่าค่ะ
กางเกงคอตตอนคุณผู้หญิงจ้าตัวนี้ซาร่าค่ะสวยๆยั่วๆแบบนี้แนะนำเลยใครที่ตามหากางเกงคอตตอนคุณผู้หญิงของเรามันมาสองโตได้นี่ <laughs> เกาะมาเลยนะคะ
ลีเกาะ เกาะไปเลย เพราะว่าทำไมหนัก
มัน อ่ะลีค่ะอุ้ยตัวนั้นก็ลีใช่ไหมเอาลีคู่นะคะลูกค้าจ๋า
ๆรีค่ะ
นี่นะคะเรื่องไซส์นะลูกค้าไซส์ของเขาจะมีคละมาค่ะ S M L นะคะ เอ็กซ์ แอล อาจมีติดมาอ่ากระดุมนะคะลูกค้าสังเกตดูได้ตัวนี้ก็ลีค่ะกระดุมจะเป็นกระดุมตะขอตะดุมตะขอแบบนี้นะคะแล้วก็เป็นงานซิปนะคะลูกค้าแนะนำนะใครที่สนใจนะคะ ตัวนี้อะไรเอ่ยนะคะอาจจะเป็นอาจจะเป็นแบรนด์ของฝั่งบ้านเขาเดี๋ยวกลัวออกเสียงผิดนะคะลูกค้าขออภัยด้วยนะคะเดี๋ยวออกเสียงผิดเพี้ยนยังไงอยากอายนะคะ
ขออภัยด้วย อยากอาย
<laughs> อยากอายก็มาอ่ะมาต่อมาต่อค่ะกับตัวนี้สี กากีไหมคะสีครีมค่ะ
ครีม
เดี๋ยวกล้วยว่าอีกสีครีมค่ะ
ไม่ได้ยินคำนี้นานมากแล้วค่ะพี่นาง
อะไรนะคะ
กากี
กากี
ไม่ได้ยินคำนี้นานแล้ว
สี สีครีมเอามาต่อมาต่อจ้าลูกค้าสวยๆยั่วๆแบบนี้นะคะลูกค้าจ๋า สี่พัน บาทเท่านั้นนะสนใจกระสอบรีวิวนี้ก็ ซี เอฟ ได้ค่ะหรือจะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะสินค้าของบัคเรามีพร้อมจัดส่งค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าท่านไหนนะคะที่อยากดูสินค้าจริงสามารถเข้ามาที่หน้างานของบัคเราได้ค่ะเปิดทุกวันจ้าเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะลูกค้าสะดวกสามารถเข้ามาได้เลยนะคะยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านค่ะ มาต่อมาต่อวิสีเขียวสวยๆแบบนี้
สีนี้สีฮ เลยค่ะ
สีฮอตเลยใช่ไหมคะ
ใช่
สีเขียวเหนียวซับค่ะ ลูกค้าจ๋าบนก็เขียวล่างก็เขียวนะคะ เลิศสุดค่ะ แต่ว่าขอไซส์ใหญ่นิดนึง ขอคนใหญ่นิดนึงอ่ะมาต่อขายาวด้วย
ขายาวนิดนึงด้วย
อุ๊ย อันนี้คือแบบว่า <laughs> เอามาต่อมาต่อค่ะ ความสั้นยาวลูกค้าจ๋าขึ้นอยู่กับความสูงของแต่ละท่านนะคะ เรื่องทรงขาก็มีคละมานะคะ กระบอกเล็กกระบอกใหญ่นะคะ
Ralph Lauren
โอ้โห ต้องออกเสียงให้ถูกต้องด้วยนะคะ
ให้ชัด
Ralph Lauren
เอาใหม่ค่ะ Ralph
ก็เลยสิฝุ่งนะคะ สีสวยๆค่ะ สีส้มแบบนี้ก็มีมานะ เหมือนเห็นแวบๆสีแดงจัดให้สักตัว
อีกสักตัวใช่ไหมคะ
อ่า มาต่อค่ะ แบรนด์ Ralph ของเราค่ะ ลูกค้าอุ้ยถ้าพูด Ralph Lauren ถูกนี่ก็คือแบบว่าสำเนียงไปเวอร์นะคะ สี่สิบบาทเท่านั้น สี่สิบบาทเท่านั้นนะ ต้นทุนต่อตัวประมาณการนะคะ ลูกค้าจะสี สีอะไรคะกล้วยคะสีกรมค่ะ ลูกค้าสีอุ้ยตัวนี้ปรับเอวได้นะคะ เอวเขาจะมีสม็อกช่วงเอวนะคะ ปรับได้นะคะ
คุณเจอ
อะไรคะป๊าดนี่แหละค่ะ สิ่งที่ตามหา มาแล้วมาแล้วลาย
พี่นางมาก
เหมาะกับพี่นางมาก มีคนบอกเหมาะกับพี่นางมาก
ที่สุด
ที่สุดแต่ว่ายังไม่พอค่ะกล้วยค่ะ ขอสีแดงค่ะ ขอสีแดงค่ะ ลูกค้า
สีแดงค่ะ
เรียกร้องขอสีแดงค่ะ ลูกค้าจ๋าทั้งหมดนี้นะคะ ในราคา สี่พัน บาทนะคะ ลูกค้าจ๋าต้นทุน สี่สิบ บาทนะ ลูกค้าสนใจ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ ชอบตัวนี้ก็ ซี เอฟ ได้ แต่ว่าไม่ได้ขายเป็นตัวเด้อขายยกกระสอบนะคะ วิมาแล้วว่าสี
เกือบเกือบ
ทำไมแบบว่าใกล้เคียง
เกือบแดง
อ่ะชุดนี้เป็นลายดอกนะคะ ชุดนี้เป็นโทนดอกนะคะ ลูกค้าเป็นโทนลายดอกนะคะป้าสวยจริงสวยจัง ลูกค้าสวยจริงสวยจัง อุ๊ยลายกอไผ่ไหมเอ่ย ใช่ไหมคะ ใช่ลายไหมเอ่ยอ่ะลูกค้าจ๋าสวยๆค่ะ เป็นเขียวอ่อนแบบนี้เหมือนลายกอไผ่เลยนะคะป้าสวยจริงสวยจัง ลูกค้าสนใจ ซี เอฟ เข้ามาได้นะหรือเข้ามาดูสินค้าจริงที่หน้างานก็ได้นะ บัคของเราเปิดทุกวันนะคะอันนี้เดี๋ยวขอโชว์ข้างหน้านิดนึง เพราะว่าชอบเป็นการส่วนตัวนะคะ มาแล้วมาแล้วกับสีแดงนะคะ ลูกค้าจ๋าไม่มีสีแดงไลฟ์สดไม่ได้ค่ะ ไม่มีแรงค่ะ ลูกค้าขอสีแดงก่อนนะคะ เติมพลังนิดนึง แล้วเป็นโอนาวีด้วย โอ้โห ขอบพระคุณคนคัดผ้านะคะ สีแดงตัวนี้ขาพอดีเป๊ะเลยค่ะแบรนด์โอนาวีค่ะ สีแดงสดๆแบบนี้นะคะ
ค่ะอาวุโส
คนเอา เขารู้ว่าเราชอบอะไรนะคะ
นานนานมาก
อ่านะคะ ลูกค้า มาต่อจ้ะ สวยๆแบบนี้ลูกค้ามีทุกไซส์เลยนะ ใครที่ตามหานะคะ มีมาทุกไซส์เลยค่ะ ลูกค้า
L ค่ะ
นี่นะคะของ แอล แอล นะคะ ลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆสีดำสีกรมสีแดงค่ะ ลายดอกลายจุดค่ะ ลูกค้ามีคละมาให้หมดเลยนะคะอุ้ยตัวนี้ข้างหลังเป็นเอวสม็อกด้วย สามารถยืดได้นะคะ สามารถใส่เป็นเอวสูงได้นะคะ ลูกค้าเรื่องแบรนด์นะคะ อย่างที่แจ้งเลยแบรนด์ของเขาจะมีคละมานะคะ อันนี้เราไม่ได้การันตีให้ลูกค้าเนาะว่าจะเจอแบรนด์เยอะหรือแบรนด์น้อยนะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ดูรีวิวแล้วสนใจนะคะ ชอบกระสอบรีวิวนี้ก็ ซี เอฟ ได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ รีวิวประมาณการ Dickies ใช่ไหมคะ
ค่ะ
Dickies สีครีมค่ะ Dickies จ้า ลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆนะคะ
ไปทีเดียวเลยได้ไหมคะ
ไปทีเดียวได้ค่ะมาค่ะ
ห้าตัวเลยค่ะ
ห้าตัวนะคะ ลูกค้าอุ้ยเซตนี้เป็นเซตลายของเรา สวยๆลูกค้าเป็นเซตสกอตแบบนี้นะคะ ลูกค้าสนใจ ซี เอฟ ได้นะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ เป็นงานกางเกงคอตตอนคุณผู้หญิงค่ะขายาวนะคะ ของเราเป็นงาน ยู เอส เอ Lot ซี ไอ หรือน้องปลากระเบนนั่นเองนะคะ ลูกค้าต้นทุนของเขาสี่สิบบาทตัวนี้บานาน่านะคะ ลูกค้าถ้าสนใจนะ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ วิลีค่ะ มือหนึ่งด้วยลูกค้า เป็นทรงเอวสูงก็ได้นะ อยากสูงก็สูงได้ ลูกค้าอยากสูงก็สูงได้นะคะ นี่ลีมือหนึ่งสวยๆสี่สิบบาทจ้า ลูกค้าจ๋าช่องทางการติดต่อของบัคเรานะคะ มีหลากหลายช่องทางนะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์นะคะ Facebook หน้าเว็บไซต์ โทรเข้ามาสอบถามหรือจะเข้ามาที่หน้างานก็ได้จ้า บัคของเราเปิดทุกวันค่ะ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นค่ะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็ฝากอีกสองช่องทางนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นช่องทาง Instagram และก็ TikTok ด้วยนะจ๊ะ หมดยังคะคุ้ยค่ะ
หมดแล้วค่ะ
เซตสุดท้ายนะคะ สีสวยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าป้าดสิไปแล้ว จะไปแล้วอะสองตัวสุดท้ายและท้ายสุดสวยๆค่ะ ลูกค้า ซี เอฟ เข้ามาได้นะคะอ่ะไปแล้วไปแล้วนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมไลฟ์กับเรานะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับรายการนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ